ทุกปะคำอเวจียโยแสนโกดกวงอนาตัง ยังมีพญาอินทร์ สังฆาสมาคตาดุราภูมุเทพราเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุกมุไม้ไผ่พานอมทุกเจ้าเขาเฮวอมเฮาป่าทุกประเทศทาและภูเขา ทุกแถวเขาและเทือนธรรมทุกทานามและวังป่าทุกคูหาหิมาเวทยังมี นาคุดมนุษย์กุมพันขันทัพพยักอลักขาเทวดานางนาทร
ระตะเต จันตะลิเก วิมาเน
โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพ นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังทัตตุสัทธายาสีรังรัต คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธังตานันจะเตเชนะราคังหันตามิ